วันนี้มาทำเมนูจากข้าวโอ๊ตกันค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ เรียกได้ว่าเมนูตามใจฉันก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าอยากใส่อะไรเราก็ใส่เข้าไปค่ะ เป็นเมนูที่ทำกินบ่อยนะคะ นอกจากโจ๊กแล้วนะคะ ก็จะเป็นเมนูนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเราจะกินข้าวโอ๊ตแทนข้าวไปเลยเนี่ยจะเป็นยังไงมั่ง แล้วจะทำให้เราอ้วนขึ้นอีกไหม สวัสดีค่ะ ภู พิค เมืองหละปูนค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูจากข้าวโอ๊ตกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ ก็คือตั้งกระทะแล้วก็เจียวกระเทียมก่อนค่ะ เจียวให้หอมเลยนะคะ เป็นเมนูที่ทำกินบ่อยค่ะ คือมีอะไรที่เหลือจากในตู้เย็นนะคะ แล้วก็หยิบออกมาทำได้เลยค่ะ ถ้าสายสุขภาพถ้าเคร่งมากๆนะคะ อาจจะไม่ใช้น้ำมันก็ได้นะคะ ก็ผัดน้ำไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่หอมซอยลงไปผัดนะคะ พอผัดหอมจนสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ แล้วก็ผัดต่อนะคะ จากนั้นเราก็มาปรุงรสกันนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ หยอดลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นพริกไทยนะคะ ถ้าใครติดหวานก็เติมน้ำตาลได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ ขึ้นฉ่ายกับต้นหอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำเข้าไปพอขลุกขลิกนะคะ รอจนน้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำข้าวโอ๊ตใส่ลงไปเลยค่ะ เราใช้ข้าวโอ๊ตชนิดสุกเร็วนะคะ เป็นกระปุกสีฟ้าๆค่ะ ใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนค่ะ ข้าวโอ๊ตคือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ มีวิตามิน แร่ธาตุ แล้วก็ไฟเบอร์ที่สูงค่ะ สามารถกินแทนข้าวได้นะคะ ช่วยลดน้ำหนักได้นะคะ ลดคอเลสเตอรอล ลดอาการท้องผูก ช่วยให้ลำไส้แข็งแรง และก็ช่วยเรื่องขับถ่ายได้ด้วยค่ะ ข้าวโอ๊ตมีไฟเบอร์ที่สูงมากนะคะ จึงชะลอการเปลี่ยนแปลงมาเป็นน้ำตาลค่ะ จึงทำให้อินซูลินไม่พุ่ง ร่างกายก็ดึงเอาพลังงานไปใช้นะคะ ทำให้เรารู้สึกอิ่มนานค่ะ แถมยังไฟเบอร์ยังลงไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีอีกด้วยนะคะ หลายท่านก็ทำเป็น overnight oat นะคะ ไว้ทานตอนเช้าค่ะ สะดวกรวดเร็วค่ะ เวลาเร่งด่วนนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะทานแทนมื้อเย็นไปเลยก็ได้ค่ะ เพื่อนๆชอบทำเมนูไหนกันบ้างคะ แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ เราจะได้มีสุขภาพดีไปพร้อมกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรา ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ